สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมออฟ Idea T-shirt นะครับ วันนี้ก็ว่างๆ จะมาสาธิตวิธีการอาออกแบบเสื้อนะครับ โดยการวางลงแบบใน Mock Up นะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ หรือทำ present ครับเพื่อเสนอขายนะครับ หรือโพสต์ขายตามเพจ Facebook นะครับ Shopee Lazada ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพื่อเวลามีคนสั่งเราก็จะได้ผลิตเสื้อตัวนั้นขึ้นมาขายนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำก่อนว่าเราจะมีต้องมีโปรแกรมอะไรที่เราต้องมีคือโปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือโปรแกรม Illustrator ถ้าเราไม่มีตัว Illustrator ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ออกแบบในโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ Illustrator จะจะดีกว่านะครับผมโอเคเริ่มเลยนะครับ โอเค สมมุตินะครับว่าผมได้ออกแบบตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น ไฟล์งานของผมนะครับ ผมจะวางตัวนี้ครับเข้าไปใน Mock Up นะครับ เพื่อให้มันดูสมจริงนะครับผม ผมจะไม่ขอออกแบบให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ ผมก็มาคลิกที่ ไฟล์งานนะครับ แล้วก็กด Ctrl C ได้เลยคือ Copy นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นมาเปิด Photoshop นะครับ เปิดไฟล์ Mock Up ตัวนี้ขึ้นมานะครับไฟล์ Mockup นี้ผมก็โหลดมาจาก ในเว็บไซต์นะครับจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าเว็บไซต์อะไร นะครับ ก็คือ search ไปใน Google ก็ได้ครับว่า Mock Up T-shirt อะไรเงี้ยครับ M O C K up ก็ U P นะครับ แล้วก็ T-shirt นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ เราเลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาลองใช้ดูว่าไหนใช้ดีก็ก็เก็บไปใช้นะครับผม มันก็มีหลายแบบ จากหลายเว็บไซต์นะครับบางอันก็เสียตังค์บางอันก็ฟรีนะครับ แล้วก็ เลือกดูนะครับผม โอเค เวลาเราเปิดไฟล์ Mockup ขึ้นมาเนี่ยครับ โดยใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ มันก็จะมีแท็บตรงนี้นะครับ แท็บตรงนี้ก็คือส่วนประกอบต่างๆของอตัว Mockup ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเฉดสีเงาอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราก็จะไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็จะยุ่งแค่ตัวที่เราจะเอาไปวางคือ อในไฟล์นี้มันจะเขียนว่าดีไซน์นะครับ ให้เราคลิกที่ดับเบิลคลิกนะครับดับเบิลคลิก ตรงมุมเล็กๆ ตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นหน้าหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้เราก็คือต้องเอาไฟล์ของเราไปวางไว้นะครับ ผมก็จะ Ctrl V นะครับ โอเค ผมก็จะขึ้นมา ผมก็จะกะกะว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Shift นะครับแล้วเพื่อย่อขยายให้มันได้สัดส่วนเดิมนะครับ พอได้เรียบร้อยผมก็ กด save นะครับ กด save แล้วก็กลับไปดูที่ ไฟล์หลักของเรานะโอเคมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะ ยังเอียงๆอยู่นิดนึงนะครับ ผมก็กลับมาแก้ไขได้ก็คือลากมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ Ctrl S ใหม่คือ save ใหม่นะครับ ตรงแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการวางแบบลงใน Mock Up นะครับ หลังจากนั้นเราก็เซฟรูปนี้ครับไปโพสต์ได้เลย หรืออาจจะแต่งเติมใส่โลโก้เราใส่ลาย ไอ ดี ใส่ราคาใส่การรับประกันใส่รายละเอียดพวกเนื้อผ้าอะไร ลงไปในนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมตรงนี้นะครับ Mock Up มันก็จะสามารถเปลี่ยนสีเสื้อได้นะครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่า T-shirt color นะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ นี่ผมก็จะ อยากได้สีแดงก็ลากไปตรงสีแดงนะครับ อยากได้สีดำก็ลากมาตรงสีดำสีขาวก็มาตรงสีขาวนะครับ โอเคไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ background นะครับ ก็คือสีเทาตรงนี้นะครับ ผมอยากเปลี่ยนผมก็ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เลือกได้เลยเหมือนกันกับสีเสื้อนะครับ นี่เอาสี อ่าชมพูวินเทจหน่อยก็ก็จะเป็น วินเทจวินเทจหน่อยก็จะเป็นสีนี้ โอเค อันนี้ก็คือสาธิตการใช้ Mock Up นะครับ